ฮัลโหล ฮัลโหล กลับมาอีกครั้งนะคะ ถึงตอนยกตัวอย่างค่ะ ยังอยู่ใน Coaching with Love อยู่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวของ ซี อี โอ ประจำบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ที่พฤติกรรมของท่านทำให้คนทั้งบริษัทต้องส่ายหน้ากัน นั่นคือจอมงก ไม่ยอมเสียเปรียบใคร และถ้าเอาเปรียบได้ก็เป็นโอกาสของตน ทำไมคนอื่นไม่ไขว่คว้ากันเอง จริงๆท่านไม่ได้มองว่าเอาเปรียบคนอื่นนะ แต่ท่านมองว่านี่เป็นวิถีของคนฉลาด คนอื่นมองไม่เห็นโอกาสนั่นเอง บังเอิญท่านเห็นก่อน จ่ายค่านี้มาให้ท่านก็เอาสิ ไม่เข้าใจคำว่าแบ่งปัน ท่านไขว่ท่านคว้าไว้ก่อน ฉลาดกว่า มองคนอื่นโง่ทั้งนั้น คนทั้งบริษัทจึงมาช่วยกันวางแทร็ป หา solution base กัน เช่น ยิ่งงกก็ต้องยิ่งให้ ลูกน้องก็ผลัดกันทำหน้าที่ ลูกน้องคนนี้เอามะม่วงที่บ้านมาให้ คนนั้นเอาขนมครกมาให้ ท่านก็ด่า ไม่ต้องเอามาให้ฉัน ไม่เป็นไร ต่อมาก็วางแทร็ปใหม่ จัดกิจกรรมอาสา เพื่อเป็นผู้ให้ บริษัทจัดกิจกรรมปั่นจักรยาน ทั้งบริษัทก็หาจักรยานมาวางให้หน้าห้องท่าน แต่ท่านก็ยังคงเหมือนเดิม ลองมาดูเรื่อง เรื่องราวปมข้างในลึกๆของผู้บริหารท่านนี้ ผมส่งคนไปสืบที่บ้าน พบว่า ซี อี โอ เติบโตมาจากครอบครัวห้องแถวอยู่ในตลาด มีนิสัยงกๆเค็มๆ เพราะท่าน เพราะต้องต่อสู้แข่งขันกับคนจีนด้วยกันในตลาด แล้วแม่ของท่านก็เป็นคนสอนว่าอย่าเสียเปรียบใคร เช่น ขณะเดินไปสั่งผัดไทยกินในตลาด แม่สอนว่าให้เอาไข่จากที่บ้านไปด้วย เพื่อสั่งเขาทำเป็นผัดไทย แต่ใส่ไข่ของบ้านเรา เขาจะได้คิดในราคาผัดไทยธรรมดา ไม่ใส่ไข่ ถูกปลูกฝังความคิดเหล่านี้ตั้งแต่วัยเด็ก ท่านไม่ยอมเสียเปรียบใคร แต่ถ้าเอาเปรียบได้ก็คือถือเป็นโอกาส คนอื่นมองไม่เห็นโอกาสเอง แต่ท่านเห็นก่อนจึงไม่เข้าใจคำว่าแบ่งปัน มีแต่เกิด ก่อนคว้าก่อน ฉลาดก่อน คนอื่นโง่เอง สมัยไปเรียนหนังสือที่เมืองนอกเห็นว่าเหรียญเงินของฝรั่งมีขนาดเท่ากับเหรียญของไทย ท่านก็พ่อของท่านก็เลยใช้เหรียญไทยหยอดตู้เสื้อผ้า หยอดตู้ซักผ้าหรือใช้จ่ายค่ารถเมล์แทน ท่านบอกว่าทำแบบนี้เป็นคนฉลาด ขณะที่ ในสหรัฐอเมริกามีการซื้อของแล้วรับประกันว่าถ้าไม่พอใจสินค้ายินดีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน ท่านก็ซื้อโทรทัศน์มาเครื่องหนึ่งครบ สามสิบ วันไม่พอใจคืนเงินได้ ก็ไปซื้อมาลองใช้งานแล้วรีบคืนภายใน สามสิบ วัน เปลี่ยนร้านไปเรื่อยพอดูทีวีฟรีไปหลายเดือน ท่านเป็นคนแบบนี้ ท่านบอกโอเค จะผิดตรงไหน กติกาเป็นอย่างนั้น พวกคุณโง่เอง หัดใช้โอกาสบ้างสิ คนจะเป็นเศรษฐีเขาเป็นแบบนี้กันทั้งนั้น เคสนี้ใช้เวลามากกว่า สาม ปี ความเค็ม ความงกของท่านลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างแล้ว ตอนหลังทางบริษัทจึงย้าย จึงสั่งย้ายตำแหน่งของท่านไปประจำหน่วยงานอื่นที่ไม่ต้องคุมคน เพราะบริษัทเห็นแล้วว่าทำกันมาหลายปี มีโค้ชมีฟา สามสิบ คนช่วยกันมาตลอด แต่เปลี่ยนยาก ลองวิธีต่างๆก็แล้ว พาไปเจอหลวงพ่อกล้วยก็พาไปแล้ว ลูกน้องวางแทร็ปแบบต่างๆก็ทำแล้ว หากทำวิธีนี้ไม่คลิกสักทีก็ลองเปลี่ยนวิธีใหม่เป็น Solution Based ลองทำแผนสองและแผนสามต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่ใช่ล้มเหลว เลิกนะ แต่ล้มเหลวเปลี่ยนได้ หาวิธีแก้ใหม่ต่อ ใหม่ๆต่อไป แต่สุดท้ายคือถ้ายากเกินก็ต้องปล่อยไป เคสที่ยากเกินเหตุก็ทำเคสอื่นให้คนอื่นก่อน ไม่งั้นพลังของทีมโค้ชก็หมด จะเห็นได้ว่าลูกโค้ชบางรายที่ยากก็มีนะ แต่ไม่ท้อ หรือบางครั้งก็มีบ้างที่ล้มเหลว ไม่ใช่สำเร็จทุกครั้งไป แต่ผมก็ใช้ Solution Based ทำไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เคสกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆ